Fujifilm X-half กล้องตัวใหม่ล่าสัตว์ของผม จุดขายของกล้องตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่าอย่างแรกคือรูปร่างหน้าตาที่มันดูเป็นกล้องวินเทจ จะคล้ายๆ Leica M Series หรือว่า Voigtlander Bessa ที่ผมเคยไปเกาะกระจก ตู้ร้านโฟโต้ไฟชั้น G ตรงบางขุนคลอง สมัยเรียนที่จุฬา อยากได้มานานแล้วพวกนั้นแต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อ ตัดมาตอนนี้ที่มีงานทำแล้ว ก็ยังไม่มีปัญญาซื้อ <laughs> ใช้ฟูจิไปก่อน หน้าตามันดูดีมากนะ นี่ฟอนต์ X half ยังรอ แล้วน้ำหนักเบามาก เบาหวิวอ่ะ ใส่แบตเตอรี่แล้วยังอยู่ที่ 200 เท่าไหร่ 240 250 กรัมเอง จนผมนึกว่าผมลืมใส่แบตเตอรี่อ่ะ แล้วดูอีกอันนึงที่เป็นทีเด็ดของชาวฟูจิ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เหมือนช่องใส่กลับฟิล์มไหม แล้วเราเลื่อนได้ด้วยนะ มันมีฟิล์ม simulation ทั้งหมด 10บวก3ถ้าเรา search Google ดูเขาจะบอกว่ามี 13 เนาะแต่ผมเรียกว่า 10บวก3แล้วกัน เพราะว่ามันจะมีอยู่ 10 ฟิล์มอะแล้วก็จะมีตัว across ที่มันจะเป็นบวกอีก 3 ก็คือมีฟิลเตอร์ เหลือง แดงเขียวเนาะหลักการใช้ฟิลเตอร์ก็คืออยากให้สีไหนเข้มก็เอาสีตรงข้ามเข้าไป ฟิลเตอร์ขาวดำเนาะนี่เลนส์ที่ให้มาจะเป็น fix อันเล็กนิดเดียว เทียบเท่าที่ 32มิลลิเมตร f 2.8 ใครอยากได้หลังละลายนี่ก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้เลย คือต้องถ่ายจ่อมากๆอะ่ะ แต่ด้วยความที่มันเป็นเลนส์มุมกว้างเนาะถ่ายจ่อมากๆ มันก็จะบานๆหน่อย เน้น snap สนุกสนุก เดี๋ยวมาดูรูปตัวอย่างแล้วกันที่ปริ้นออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นสี charcoal silver เนาะสีเทา รูปตัวอย่าง นี่จุดขายที่ผมชอบคือมันเป็น half อะเหมือนสมัยกล้องฟิล์มก็คือใน1เฟรม 36คูณ24มิลลิเมตรเนี่ยมันจะเลื่อนฟิล์มแค่ครึ่งเดียวอะแล้วก็ถ่ายออกมาเป็น 2 รูปใน 1 เฟรมทำให้ถ่ายได้มากขึ้น 1 เท่าจากใครที่โหลดฟิล์มดีๆเนี่ยได้เอาแบบมาตรฐาน 36เนี่ยก็จะได้ 72 เนาะโหลดดีกว่านั้นก็ได้มากกว่านั้นนี่แล้วก็มีฟิลเตอร์ มีเอฟเฟกต์ต่างๆโอเคประมาณนี้อาจจะไม่ได้รีวิว ถ้ามีเวลาแล้วก็มีอารมณ์ดีๆ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่ง Fujifilm X Half